สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ Digital Indicator แบรนด์ Moore and Wright ของประเทศอังกฤษนะครับ ตัวนี้จะเป็นโมเดล MW สี่ศูนย์ห้า ศูนย์ หก DB เรามาดูด้านในกันครับ ครับ ด้านในก็จะประกอบไปด้วยนะครับ อันแรกจะเป็นคู่มือการใช้งาน ใบ warranty นะครับ จากผู้ผลิต ตัวเครื่องนะครับ แบตเตอรี่สำรอง แล้วก็จะมีฝาหลังแบบมีหูมาให้นะครับ จะมีแบบมีหูกับไม่มีหูนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานตัวเครื่องกันเลยครับ ครับ ตัวเครื่องก็จะมีขนาด ห้าสิบแปด มิลนะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัววัดความหนานะครับ ก็มีปุ่มเปิด ปุ่มเปลี่ยนหน่วยนะครับ แล้วก็ปุ่ม Set Zero นะครับ ตัวด้านบนจะเป็น Absolute นะครับ แล้วก็เป็นการ tolerance ค่านะครับ ก็ใส่แบตเตอรี่ทางด้านข้างนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นการเสียบ ยู เอส บี นะครับ ต่อการใช้งานก็จะเป็นเปิดนะครับ แล้วก็เราสามารถเอาตัว indicator ตัวนี้ไปเซตกับตัว ชิ้นงานที่เราจะวัดครับ แล้วก็สามารถกด zero ได้ เพื่อดูว่าระยะที่มันแตกต่างกันเนี่ยมันระยะกี่มิลนะครับ การใช้งานก็มีเท่านี้เลยครับผม ขอบคุณครับ